ฉีดฟิลเลอร์ปากแล้วเป็นก้อน เกิดจากอะไร แก้ไขอย่างไรดี ฉีดปากกี่วันทาลิปได้ ต้องดูแลตัวเองหลังฉีดฟิลเลอร์ปากอย่างไรบ้าง สวัสดีค่ะหมอวา วีสแควร์ คลินิกนะคะ ฟิลเลอร์ปากเป็นหัตถการที่หลายคนลองแล้วติดใจ แต่บางคนฉีดแล้วก็จะมีอาการบวม หรือฉีดฟิลเลอร์ปากแล้วเป็นก้อน แล้วก็มีคนไข้ถามเข้ามาเยอะ เพราะอยากรู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร แล้วจะแก้ไขอย่างไรดี และมีอีกสองคำถามที่ถามเข้ามาเยอะเลยนะคะว่าฉีดปากกี่วันทาลิปได้ และวิธีการดูแลตัวเองหลังฉีดฟิลเลอร์ปากทำอย่างไรบ้าง หมอมีคำตอบมาให้ค่ะ สำหรับบางคนที่ฉีดฟิลเลอร์ปากแล้วเป็นก้อน ไม่สวยไม่เป็นทรง เกิดได้จากหลายสาเหตุเลยค่ะ สาเหตุแรกเกิดจากการฉีดโดยแพทย์ที่ขาดประสบการณ์ทำให้ฉีดผิดตำแหน่งและฉีดผิดชั้นผิวค่ะ สาเหตุที่สองนะคะก็เกิดจากการใช้ยี่ห้อฟิลเลอร์ที่ไม่เหมาะสมกับการฉีดปาก ส่วนสาเหตุที่สามค่ะก็คือการใช้ปริมาณฟิลเลอร์ที่เยอะเกินไปค่ะ สาเหตุที่สี่ก็เกิดจากการใช้ฟิลเลอร์ที่ไม่ได้มาตรฐาน ไม่ผ่าน อย.หรือเป็นฟิลเลอร์ปลอมค่ะ ถ้าฉีดฟิลเลอร์ปากด้วยฟิลเลอร์ปลอมที่อันตรายมากเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถสลายได้เองตามธรรมชาติค่ะ พอนานไปนะคะก็ทำให้ฟิลเลอร์นั้นเป็นก้อนแล้วก็ไหลย้อยนะคะทำให้ต้องไปขุดออกอย่างเดียวเลยค่ะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะสลายได้ด้วยตัวยาสลายฟิลเลอร์เหมือนฟิลเลอร์แท้ค่ะ ทางที่ดีที่สุดนะคะ ก่อนฉีดฟิลเลอร์ปาก เราต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน และเลือกคลินิกที่ได้มาตรฐานและใช้ฟิลเลอร์แท้เท่านั้นนะคะ เพราะถ้าเกิดปัญหาเราจะได้แก้ไขได้ทันทีค่ะ และอีกหนึ่งคำถามที่หลายคนถามเข้ามาเยอะว่าฉีดปากกี่วันถึงทาลิปได้ อันนี้หมอแนะนำนะคะว่าให้งด สิบสอง ชั่วโมงหลังฉีดค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ทาได้ปกติเลยค่ะ และถ้าอยากให้ผลลัพธ์อยู่ได้นานๆนะคะ หมอมีวิธีการดูแลตัวเองหลังฉีดฟิลเลอร์ปากมาแนะนำกันค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือห้ามบีบนวดคลึงหรือจับบริเวณที่ฉีดนะคะ ข้อที่สองก็คือควรงดดื่มแอลกอฮอล์และเครื่องดื่มร้อนนะคะ เพราะจะทำให้ปากบวมแล้วก็มีการอักเสบได้ง่ายค่ะ ข้อที่สามนะคะ คนที่ชอบเม้มปากกัดปากหรือทำปากจูให้งดไปก่อนนะคะ เพราะจะทำให้ปากเสียทรงได้ค่ะ ข้อที่สี่นะคะก็คืออย่าดึงหรือลอกหนังบริเวณริมฝีปากนะคะ เพราะจะเป็นการทำลายผิวที่ริมฝีปาก ซึ่งจะทำให้ความชุ่มชื้นน้อยลงค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ในช่วง สิบสอง ชั่วโมงแรก ให้งดการใช้หลอดดูดน้ำ งดการทาลิปสติก และงดการสูบบุหรี่ด้วยค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่หกนะคะ แนะนำให้ดื่มน้ำเยอะๆ เพราะจะช่วยให้ฟิลเลอร์ฟูขึ้นและอยู่ได้นานขึ้นค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ฉีดปากแล้วเป็นก้อน หมอแนะนำว่าคนไข้ควรรู้ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับการฉีดปากก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อควรระวังการเตรียมตัวก่อนฉีดฟิลเลอร์ ที่สำคัญคือวิธีการสังเกตฟิลเลอร์แท้ อย่างช่อง V Square ก็มีคลิปที่คุณหมอแนะนำไปสามารถคลิกดูได้เลยนะคะ และใครที่ไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้ หมอฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง V Square Clinic ไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติม คอมเมนต์มาสอบถามหมอได้เลยนะคะ หรือใครที่อยากปรึกษาหมอทักมาได้เลยนะคะ หมอตอบเองค่ะ